รายการแกะรูปหนังฟังเรื่องเล่าวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องลี้ลับสักเรื่องเล่าเลยครับหลายคนมักจะถามหนังเบิร์ดว่าเคยเห็นผีภูตวิญญาณหรือว่าเรื่องเร้นลับอะไรมั่งไหมคราวก่อนนี้ผมเล่าไปแล้วเรื่องที่ เห็นผู้ชายเสื้อดำ เที่ยวเดินอยู่บนถนนแต่คนหลังรถในเห็นเป็นเสื้อขาวก็เกิดการถกเถียงกันนั่นคือครั้งแรกจนมาเจอเรื่องเฉลยที่ทำให้คนพองสยองเกล้า อย่างที่ผมได้เรียนไปเลยครับว่าเรื่องผีทุกเรื่องนี้มันจะน่ากลัวเพราะเรื่องอ้างอิงอาทิเช่นว่าเราไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่กลางถนนในยามค่ำคืนก็มันไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับแต่ถ้าพอเรารู้ว่ามีผู้หญิงมาตายตรงนี้ ใส่ชุดแบบนั้นแล้วเหมือนที่เราเห็นเนี่ยมันก็น่ากลัว ซึ่งเรื่องที่ไม่ได้มีสิ่งอ้างอิงที่เราไปพบไปเจอนี่มากมายจะน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวก็สุดแล้วแต่พี่น้องจะได้ ฟังกันในเรื่องนี้เลยครับเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงที่ผมอยู่ในจังหวัดพัทลุงย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนช่วงนั้นนี่ก็หลังจากที่ออกจากโรงเรียนก็เป็นลูกคู่หนังตะลุงไปตีทับตีกลองตีโมงตีชิงให้นายหนังต่างๆก็ไปหลายจังหวัดแต่มาวันหนึ่งกลับมาที่บ้านจังหวัดพัทลุงนี่ก็มีนายหนังคณะหนึ่งบอกว่าต่อคำเบิดมาตีทับให้ที่พาเพื่อนมาสักคนกันเป่าปีก็ผมโทรชวนเพื่อนรักนั่นก็คือไอ้เบส เพื่อที่จะไป เป็นลูกคู่หนังกันที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงในค่ำคืนนี้เราวันอยู่วันอยู่ในอำเภอเมืองก็ขับรถเครื่องกันไปครับในตัวอำเภอกงหรานี่ก็ทั้งพี่น้องไทยพุทธและไทยมุสลิมนี่อยู่กันอย่างกลมกลืนอยู่กันอย่างสามัคคีและอบอุ่นจะเห็นได้มากเลยว่าพี่น้องชาวมุสลิมนี่จะอยู่เยอะ ในอำเภอกงหราแต่ก็ขับไปขับมาก็พบวัดเป็นจำนวนมากเหมือนกัน มัสยิดก็มากเหมือนกันขับเข้าไปในวัดวัดนี้พี่น้องครับที่หนังตะลุงจะแสดงต่อคำนี่เราก็ขับตรงเข้าไปเลยพอขับตรงเข้าไปเสร็จนี่ใจพี่น้องหลับตาจินตนาการเลยพอขับเข้าไปถึงนี่ ขวามือเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่สองถึงสามต้นแล้วหลังต้นไม้ใหญ่นี่จะเป็นห้องน้ำของวัดสำหรับให้ญาติโยมที่มาทำบุญได้ใช้บริการแต่มันเป็นเรื่องที่แปลกครับใต้ต้นไม้นี่นี่มันจะมีรถของกลางนี่จอดอยู่สองคันนี่ผมอาจจะสันนิษฐานไปเองก็ได้ว่ารถสองคันนั้นเป็นรถของกลางเพราะว่าสภาพเนี่ยรอยชนรอย พังรอยอะไรพันนี้ทั้งเพแล้วคือสภาพนี้น่าจะใช้งานไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละครับมันเหมือนรถของกลางที่จอดโรงพักมากกว่า แต่เขามาจอดไว้ใต้ต้นไม้นี่และที่สำคัญมาจอดอยู่ในวัดนั่นก็เป็นเรื่องที่แปลกที่ไม่เคยพบเคยเจองานนั้นจำได้พี่น้องครับว่าน่าจะเป็นงานศพ รถคนที่มางานนี่เขาจะเข้าไปจอดในในไม่ได้มาจอดหน้าต้นไม้ใหญ่หรือว่าหน้าห้องน้ำตรงนี้เลยครับข้อย้ำก่อนนะครับว่าวัดนี้เป็นวัดที่เจริญไม่ได้เป็นสำนักสงฆ์หรือวัดที่ไม่ได้มีโบสถ์มีวิหารเป็นวัดที่เจริญทุกอย่างนะครับหนังตะลุงในค่ำคืนนั้นก็แสดงไปอย่างราบรื่นคนเล่ก็หัวโรคนเยอะมากครับช่วงตีหนึ่งการแสดงจบลงนี่ก็พี่น้องก็แยกย้ายกันกลับบ้านเพราะวันพรุ่งนี้ต้องมาฌาปนกิจศพกันแล้วเจ้าภาพนี่ก็ไปรับนอนหลังจากที่ให้คาราดนั่งแล้วลูกคู่แต่ละคนก็เก็บเครื่องดนตรีเก็บโรง ขึ้นรถหกล้อผมนี่เจ็บพุงเหี่ยวตั้งแต่หัวค่ำแล้วแต่ว่าต้องทำหน้าที่ให้เสร็จก็เลยชวนเพื่อนที่มาด้วยกันว่าบิดเราไปห้องน้ำดีว่า กูเจ็บเหี่ยวอย่างเลวมันว่าเออกูก็เจ็บพุงพอดีก็เดินกันไปห้องน้ำสองคน ห้องน้ำที่ผมเล่าไว้ตั้งแต่หัวที่เลยครับว่าหน้าห้องน้ำเนี่ยจะมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีรถจอดอยู่สองคันระหว่างที่เดินไปนี่พี่น้องครับกับผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งบนหลังคารถเก๋งใส่เสื้อสีขาวผมยาวปิดหน้าเลยครับแล้วก็มือสองมือนี่เท้าบนหลังคารถแล้วก็หนังก้มหน้าแล้วก็หันข้างให้กับผมผมมันไปเห็นก็ตกใจครับว่าใส่ไปนั่งบนนั้นป่านนี้ แต่ในวัดนี่ไฟสว่างนะครับพอในวัดนี่มีงานศพ ก็โดยความเห็นตกใจก็หันหน้ามาทางเพื่อนทันทีเลยครับ แล้วก็มันก็เดินเข้าห้องน้ำผมพอทำธุระเสร็จนี่พี่น้องครับก็มายืนหน้าห้องน้ำแต่หันหลังให้กับรถสองคันนั้นนะแล้วก็หันไปทางห้องน้ำแล้วก็พูดกับเพื่อนตลอดเวลาเพื่อนนี่ยังทำธุระไม่เสร็จเราก็พูดกันอยู่ตลอด ชวนให้เล่งให้ดังไว้ก่อนถามมาตอนนั้นนี่ขี้คลาดไม่ก็เสี้ยวครับพอไม่รู้คนไว้เลยเดี๋ยวไปนั่งเฉยอยู่บนนั้น ก็ว่าอีกัดควันแล้วหันไปเลยสักทีอยู่ยังอยู่ไม่ก็รอให้เพื่อนเสร็จก่อนว่าพอเพื่อนเดินออกจากห้องน้ำมาครับผมหันไปเต็มตาเลยครับครับผู้หญิงคนนั้นสูญไปแล้วครับผมไม่เคยเล่าให้เพื่อนฟังจนทาวันว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไรว่ามันเป็นคนไหมหรือเป็นภูตวิญญาณที่ติดมากับรถคันนั้นหรือว่าเป็นพี่ที่อยู่ในวัดอยู่แล้วอันนี้ก็อาจสันนิษฐานไม่ได้นี่ก็คือเรื่องแปลกๆที่ไปพบไปเห็นมาแล้วก็จนปัจจุบันนี้ไม่เคยเล่าให้เพื่อนได้ฟังเลยว่าคืนนั้นพบไปเลยนี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆในช่วงประสบการณ์การเที่ยวหนังตะลุงที่พบที่เจอ มากับตัวเลยนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันครับ